คนชั่วสร้างอิทธิพล สาธุชนสร้างบารมี คำนี้นะครับทำให้เรามานึกถึงคำคำหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายท่านก็คงจะเคยได้ยิน คือคำว่าบารมี คำว่าบารมีนี้นะครับเป็นศัพท์ภาษาบาลีในทางพระพุทธศาสนา แต่ถึงกระนั้นในทางโลก ก็เอามาใช้กันนะครับ เช่นว่า เราจะเคยได้ยินกันเสมอว่าท่านผู้นั้น เป็นผู้มีบารมี ท่านผู้นี้เป็นที่เกรงขาม เป็นที่นับถือ เป็นผู้ ทรงอิทธิพลหรือว่ามีบารมี แต่คำว่าบารมีจริงๆนะครับในความหมายนั้น จะแปล ได้หลายประการแล้วแต่อรรถวิเคราะห์ของคำนะครับ เพราะว่าบาลีนั้นจะแปลว่า คุณธรรม ที่ทำให้ถึงซึ่งฝั่ง วงเล็บคือพระนิพพานก็ได้ นะครับ แปลว่า เต็มก็ได้นะครับ นั่นก็คือ เมื่อมีบารมีแล้ว และแต่อธิบายนะ ที่ว่าแปลว่าเต็มคือเมื่อมีบารมีแล้ว มีความ กำลังใจ ก็จะเต็มมีกำลังใจ อันนี้ก็แล้วแต่อธิบายก็คงจะไม่ต้องไป แปลตามศัพท์นะครับ เอาเข้าเรื่องกันที่ ผมประสงค์จะมาพูดในที่นี้นะครับ ก็ บารมีนั้น ในพระพุทธศาสนา บารมี มีอยู่10ประการ บารมีนี้นะครับ ถ้าได้บำเพ็ญเต็มที่แล้วที่จะได้มีคำว่าบารมีแก่รอบ หรือว่า มีคำที่ท่านกล่าวไว้ว่าญาณปริปากังความแก่รอบแห่งญาณ หรือว่านะบารมีเต็มที่ ก็จะบรรลุหรือว่าก็จะสำเร็จนะ พูดสั้นๆแค่นี้ว่าเมื่อบารมีเต็มที่ก็จะสำเร็จ อันนี้สำเร็จอะไรครับสำเร็จอะไร บารมีนี้นะครับเมื่อเต็มที่ก็จะสำเร็จ คำว่าสำเร็จนี้สำเร็จ เต็มระดับนะระดับไหน เช่น สำเร็จ เป็นพระโสดาบัน นะสำเร็จเป็นพระสกทาคามี นะครับสำเร็จเป็นพระอนาคามี หรือสำเร็จเป็นพระอรหันต์ แต่โดยทั่วไปแล้วคำว่าสำเร็จนั่นจะหมายถึงพระอริยบุคคลขั้นสูงสุดนั่นคือพระอรหันต์ แต่ว่าสำเร็จ หรือเรียกอย่างตรงไปตรงมาคือสำเร็จ สาวกบารมีญาณนะหรือสาวกภูมิ นั่นคือ บารมีเต็ม ในส่วนของเป็นพระอรหันต์ แต่สูงไปสูงสุดจริงๆบารมีเต็มในส่วนของพุทธภูมิ หรือ สำเร็จ พระโพธิญาณ ตรัสรู้เป็น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ ก็คือสำเร็จ แต่นี้บารมีที่ว่ากันเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ บารมีที่ปรากฏ นั้นมีอยู่10ประการ ซึ่งบารมีนั้นก็คือความดีแต่ละอย่างที่บำเพ็ญ เดี๋ยวผมจะกล่าว ว่า10ประการนี้ทุกคนชอบไหม และเป็นความดีจริงไหม คำว่าความดีอันนี้คือความดีสากลนะครับ ไม่เฉพาะคนไทย ไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธ ที่สมมุติกัน นะครับ เอาคนต่างประเทศหรือชาวต่างประเทศ มารู้ว่าความดีเนี่ยหรือบารมีเนี่ยดีจริงไหม มี10ประการนะครับ คือ 1ทานบารมี 2ศีลบารมี 3เนกขัมมะบารมี 4ปัญญาบารมี 5วิริยะบารมี 6ขันติบารมี 7วิริยะบารมี 8อธิษฐานบารมี 9เมตตาบารมี 10อุเบกขาบารมี นะครับซึ่งในบารมีนี้ เราก็จะได้ยินเรื่อง พระเจ้า10ชาติมั่งเช่น ย่อนะครับ อธิสังเกตคำหน้าคือเตชะสุเนมะภูจนาวิเวนะครับเนี่ยพระเจ้า10ชาติคือแต่ละชาติท่านเด่นในบารมีอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับเช่นเตก็พระเตมีใบนะฮะเตมียะ นะชะก็พระมหาชนกสุก็พระสุวรรณสามบำเพ็ญ ปัญญาบารมีพระปัญญาไม่บำเพ็ญเมตตาบารมี นะฮะ เต ชะ สุ เนพระเนมิราช มะพระมโหสถ ภูก็พระภูริทัตจากก็พระ จันทะนะ นาก็พระนารทะ วิก็ พระ วิ เตชะสุเนมะภูจะนาวิ วิอะไร แล้วก็เวกับพระเวสสันดร นะ อันนี้คือพระเจ้า10ธาตุที่ท่านเด่นในบารมีอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่นี่พูดถึง ทานบารมีข้อแรกทุกคนในสิ่งในโลกนี้ทุกคนต้องการการให้ จะมีสังเกตจะมีกรมประชาสงเคราะห์กรมช่วยเหลือแม้ต่างประเทศนี้เดือดร้อนประเทศอื่นก็มาช่วยเหลือกันทุกคนชอบการให้ นะครับ ศีลบารมี นั่นคือความทำกายวาจาให้ปกติให้มีศีล เช่นศีลห้าซึ่งเป็นข้อต้นขั้นต่ำนะ เว้นจากการเบียดเบียนชีวิตการปาณาติบาตเว้นจากการลัก ของเขาหรือขโมยของที่เขามีเจ้าของนะเว้นจากการประพฤติผิดในกามเว้นจากการพูดเท็จส่อเสียดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเว้นจากการดื่มสุราเมรัยซึ่งให้โทษกับตัวเอง เนี่ยทุกคนก็ต้องการ ศีลบังคับกายกับวาจานะครับ เนกขัมมะบารมีคือบารมีที่การพากจากกามเขาว่าพากจากกามนี่คืออะไรเพื่อจะได้บำเพ็ญประโยชน์พุ่งตนไปในการบำเพ็ญสิ่งเป็นประโยชน์ไม่ให้มีใจ เกิดปริโภทห่วงกังวลกับอะไร เช่น ถ้าไม่มีเนกขัมมะเนาะ สังเกตเนกขัมมะนั้นมุ่งไปที่ คนสละเรือนออกบวช ซึ่งไม่ต้องเกี่ยวข้องกับเรือนไม่ต้องมีครอบครัวไม่ต้องมีเมียไม่ต้องมีลูก จะได้สร้างบารมีได้เต็มที่ นี่คือการทำใจพรากจากกามแต่ถึงกระนั้นเมื่อเป็นฆราวาสก็สามารถรักษาได้เช่น ไม่อยากยุ่งกับลูกเมียก็ถือศีลอุโบสถ คืนหนึ่งกับวันหนึ่งอะไรเป็นต้นประเภทนี้ เนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีความรอบรู้ปัญญาทำให้มองอะไรก็ไม่ผิด คิดอะไรก็ไม่พลาดคาดอะไรก็ไม่พลั้งหวังอะไรก็ไม่เหลว วิริยะบารมี คือความเพียร นะครับความเพียรขยัน ขันติบารมีคือความอดทน อดทนต่อความยากความลำบากตากตำอดทนต่อคำเสียดสีอดทน ในขณะทำความดีแล้วก็มีอุปสรรค สัจจะบารมีคือแสวงหาความจริงความจริง โดยปรมัตถ์ก็ดี ความจริงที่เช่นความแก่ความเจ็บความตายหรือว่า จริงโดยสมมุติก็ดีเช่นศึกษาเราเรียนรู้ศิลปวิทยาซึ่งสมมุติในยุคหนึ่งว่าอันนี้สมมุติเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะฮะ ขัน อธิษฐานบารมี คือความตั้งใจมั่น เมตตาบารมีคือความปรารถนาต่อสัตว์อื่น คำว่าสัตว์อื่นไม่ใช่เฉพาะคนอย่างเดียวนะครับสัตว์มีชีวิตเล็กๆน้อยๆเช่นมดหมูหมากาไก่ก็คือหนึ่งชีวิตคือเมตตาเนี่ยปรารถนาดีแล้วก็อุเบกขาบารมีคือวางเฉยเปรียบเสมือนแผ่นดิน อุปมาง่ายๆ ก็แผ่นดินนี้ ไม่ว่าจะทิ้งของหอมในแผ่นดินแผ่นดินก็นิ่งเฉยจะเอาสิ่งปฏิกูลโสโครกเน่าเหม็นลงแผ่นดินแผ่นดินก็นิ่งเฉยในเป็นต้นยกตัวอย่าง10ประการนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่า สากลโลกต้องการ คือทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา ในบารมีนี้ก็แบ่งเป็นชั้นอีกนะครับ เช่น ทานบารมี บารมี10ไปเลยจนถึงอุเบกขาบารมี อันนี้คือวีสามัญนะฮะคือให้เช่นทานบารมีก็ให้เงินให้ทองให้อาหาร ก็สูงมาอีกทานอุปปารมีอุปะแล้วก็บารมี ศีลอุปปารมีเนกขัมมะอุปปารมีเป็นต้น อุปบารมีขณะสามารถสละเช่นสละ เลือดเนื้อนะบริจาคร่างกายถือเป็นอุปบารมีนะครับความเห็นของผม คือเลือดเนื้อไม่ถึงขนาดชีวิตนะครับ สร้างความดีสร้างความดีไปอุปทุ่มเทชีวิตไป ยอมตายในการให้ทานไปหรืออะไรประมาณนั้นนะ ถึงก็บอกว่า สร้าง อย่างที่ว่านะคนชั่วสร้างอิทธิพลสาธุชนสร้างบารมี แต่ว่า สุดท้ายนะครับขั้นสูงบารมีก็ เช่นฐานะ เช่นฐานะปรมัตถบารมี บารมีที่ มีประโยชน์อย่างยิ่งปรมัตถะประโยชน์อย่างยิ่ง ประโยชน์สูงสุดนั่นคือยอมสละเลือดเนื้อเพื่อบำเพ็ญบารมี แต่ว่า เลือดเนื้อนี่นะครับ บางทีเช่น ยกตัวอย่างในการหลักสร้างบารมีเนี่ยนะครับ ก็จะมี3ประการ ที่ท่านกล่าวว่า ทำไมต้องจุดธูป3ดอกบูชาพระ ท่านก็กล่าวว่าบูชาพระพุทธเจ้า3ประเภท คือ 1. ปัญญาธิกะพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าซึ่งยิ่งด้วยปัญญา 2. ศรัทธาธิกะพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าที่ยิ่งด้วยศรัทธา 3. วิริยาธิกะพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า ที่ทรงยิ่งด้วยพระวิริยะคือความเพียร แต่สังเกตว่าที่มีข่าวแล้วว่าฆ่าตัวตายอะไรต่างๆ อันอาจจะหนักในศรัทธา นะหนักในศรัทธาแต่ถึงกระนั้นแล้ว ลำพังตัว ก็ พอทำเนาแต่ถ้าไปสอนให้ผู้อื่นกระทำตามอันนี้ก็ถือว่า มันก็เป็นบาปกรรม ที่ทำอย่างนั้นอันนี้มันเรื่องเพราะฉะนั้นหลักการสร้างบารมีเนี่ย ก็มีปัญญาศรัทธาวิริยะนะปัญญาคือความรอบรู้ ศรัทธาคือความเชื่อวิริยะคือความเพียร ระยะเวลาในการสร้างบารมีก็ต่างกันอีก อย่างปัญญาเนี่ยทำให้มองอะไรก็ไม่ผิดคิดอะไรก็ไม่พลาดคาดอะไรก็ไม่พลั้งหวังอะไรก็ไม่เหลว จะได้เป็นตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องบำเพ็ญบารมี4อสงไขยแสนกัป นับไม่ถ้วนนะครับ ส่วนพระสัตตาธิกะพุทธเจ้าคือใช้ความเพียร ใช้ศรัทธาความเชื่อนำหน้านะ ศรัทธามากกว่าปัญญาศรัทธามากกว่าความขยันเชื่อไปก่อน บารมี ใช้ระยะเวลา8อสงไขยแสนกัปเนี่ย มากกว่าปัญญานะ1เท่าตัว ก็คือปัญญาธิกะ4อสงไขย สัทธาธิกะ8อสงไขย ตอนนี้มาบำเพ็ญบารมีพระพุทธเจ้าประเภทพระโพธิสัตว์ประเภท วิริยาธิกะยิ่งด้วยวิริยะความเพียรคือขยันไว้ก่อน ขยันทำขยันทำความดีขยันสร้างทานศีลเนกขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา ใช้ความเพียรจนกว่าจะเต็มรอบตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้ระยะเวลา16อสงไขยแสนกัป นะ มากกว่าสัทธา ธิกะ1เท่า สัทธาธิกะ8อสงไขย วิริยธิกะ16อสงไขยเนี่ย เต็มรอบแต่คำว่าเต็มรอบอันนี้คืออะไรครับ ก็คือบารมีเต็มทั้งทานบารมี ทานอุปปารมี ทานปรมัตถบารมี ศีลปารมีศีลอุปปารมีศีลปรมัตถปารมี เนคขมะปารมีเนคขมะ อุปปารมีเนคขมะปรมัตถปารมีไปจนถึง อุเบกขาบารมีอุเบกขาอุปปารมีอุเบกขาปรมัตถปารมีเนี่ย เรียกว่า30ทัศ คือทั้งทาน บารมีถึง อุเบกขาบารมี ก็10ทัศละ ทานอุปปารมีถึง